สวัสดีค่ะ เรามาเรียนรู้กันเรื่องทฤษฎีบทปีทาโกรัสนะคะ ปีทาโกรัสเนี่ยได้คิดค้นทฤษฎีเกี่ยวกับเรื่องสามเหลี่ยมมุมฉากเนี่ยมาเมื่อประมาณ ห้าร้อย ปีก่อนคริสตศักราชนะคะ รวมๆแล้วก็ สองพัน กว่าปีนะคะ ก็เขาจะพูดถึงในเรื่องของรูป สามเหลี่ยมมุมฉากนะคะ อย่างเช่นรูปแรกเนี่ยจะมีมุมมุมหนึ่งเป็นมุมฉาก อันนี้เรียกว่าสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะ รูปที่สองก็เหมือนกัน จะมีมุมมุมหนึ่งเป็นมุมฉาก ก็เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะ ส่วนรูปนี้นะคะ ไม่เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับทฤษฎีปีทาโกรัสนะคะ ทฤษฎีปีทาโกรัสเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับ c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวกกับ b กำลังสอง หมายถึงว่าด้านนี้นะคะเป็นด้านประกอบมุมฉาก ซึ่งมีมุมฉากอยู่ตรงนี้นะคะ ด้านสองด้านที่ที่ขีดเป็นเส้นสีแดงเนี่ยเป็นด้านประกอบมุมฉากนะคะ แทนให้เป็น A นะคะ เป็น A ด้านนี้ก็เป็น B นะคะ ถ้า A กำลังสองบวกกับ B กำลังสองเท่ากับด้านนี้ค่ะ ด้านที่ยาวที่สุดก็คือจะให้เป็นด้านของ C กำลังสองนะคะ หมายความว่ายังไง เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ อย่างเช่น ปีทาโกรัสเนี่ยเขาได้คิดค้นออกมานะคะ คือได้ลองวาดสี่เหลี่ยมมุมฉากหลายๆรูปมาแล้วนะคะ อย่างด้านนี้ให้เป็น A ด้านนี้ให้เป็น ให้เป็น B นะคะ ด้านที่เป็น A เนี่ยยาวอยู่ที่ แปด ด้านที่เป็น B เนี่ยยาวอยู่ที่ หก นะคะ ดังนั้นด้านที่เป็น C ก็คือด้านนี้นะคะ ด้านด้านที่ยาวที่สุดนะคะ ก็คือ C C ก็คือยาว สิบ นะคะ ดูจากตรงนี้ เราลองมาพิสูจน์ทฤษฎีปีทาโกรัสกันว่ามันเป็นจริงไหมนะคะ ก็คือ C กำลังสองเท่ากับ A กำลังสองบวกกับ B กำลังสองเขียน B ก็จะได้เป็น C C ก็คือ สิบ สิบกำลังสอง เท่ากับ A A ก็คือ แปด เท่ากับ แปดกำลังสอง บวกกับ หกกำลังสองนะคะ สิบกำลังสองก็คือ สิบคูณสิบ เป็น หนึ่งร้อย แปดคูณแปด แปด แปด เป็น หกสิบสี่ บวกกับ หกคูณหก เป็น สามสิบหก นะคะ ดังนั้นก็มาดูว่า หกสิบสี่ บวกกับ สามสิบหก เนี่ย เท่ากับ หนึ่งร้อย จริงนะคะ ดังนั้น หนึ่งร้อย เท่ากับ หนึ่งร้อย เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ